ป๊าด กล้วยอิเต๊าะสุกคาต้นแล้วครับ นี่เครือนี่ แล้วก็อีกสองเครือนะครับ เครือนี่ก็สุกคาเครืออีกแล้วนะครับ เดี๋ยวผมสิซิมให้เบิ่งนะครับผม กล้วยอิเต๊าะนี่เป็นสายพันธุ์ที่เหนียวนะครับ ขั่วบ่หลุดง่ายนะครับผม โอ้ ตัวนี้ออกจากเละแล้วนะครับ เอาหมากไหม ตัวนี้นะครับ นี่ สีสุกสีเหลืองๆแบบนี้นะครับ เป็นสายพันธุ์ที่บ่เละง่ายนะครับ แล้วก็ลำต้นแข็งแรงครับผม คุณน่ะ โยกให้ได้เลยนะครับ บ่มีหักนะครับ บ่คือจั่งหอมทองนะครับ อีกชื่อหนึ่งก็คือกล้วยหอมโบราณนะครับ กล้วยหอมลูกสั้นนะครับผม ครับ วันนี้ก็สิมาตัดไปบ่มนะครับ ซุมที่ยังบ่ทันได้สุกนี่ก็ต้องเอาไปบ่มต่อไปนะครับ ให้มันสุกพร้อมกันนะครับ สุกแบบนี้ก็พอกระเทินครับ มันบ่ได้ขาย <coughs> นี่ เครือกะสิบ่ค่อยใหญ่ปานใดนะครับ โอ้ ยางหยด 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 เครือสิบ่ค่อยใหญ่ปานใดนะครับ ก็สิประมาณนี้นะครับ เป็นกล้วยที่พันธุ์เครือกลางๆนะครับ บ่น้อยบ่ใหญ่ แต่ว่าลำต้นนี่แข็งแรงสุดยอดครับ ปลูกจั่งใดก็ได้กินสายพันธุ์นี้ แล้วก็แซ่บพร้อมนะครับ